เร็วเข้ายึดพื้นที่นี้ให้ได้ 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 เร็วเข้า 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 เร็ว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 
ยึดพื้นที่นี้ไว้
เร็วเข้า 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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้าเร็ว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 
ถอย
เร็ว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 
ตามเข้ามา
เร็วเข้าเข้าเข้า